เฮ้ยวันนี้แม่งขายไม่ค่อยดีเลยฮะ อ้าวสวัสดีครับคุณลูกค้า อ้าว มึงเองเหรอเนี่ย น่าเศร้ามาอีกละ เป็นไรอ่ะ คือแม่งกูหักว่ะเหี้ยเมื่อกี้สดๆเลยอ่ะโอ้ มามามานั่งก่อนนั่งก่อน อ่ะ เล่ามาเล่ามา คือกูแม่งแค่ไปไม่ได้เขาอ่ะก็กูแค่ไม่อยากไม่ได้อยู่กับเขาแล้วกูแค่เข้าใจไม่เข้าใจไหมก็กูไม่เข้าใจ อะไรนะ คือกูแค่ไม่ไปเขากับเขาแค่ไม่ได้อยู่กับเขาแค่ไปดักรักบางวันนั้นมันไม่เข้าใจอ่ะ เดี๋ยวมึงตั้งสตินะ ชัดขอช้าช้าชัดชัด เออเมื่อกี้แฟนกูทักมาว่าเลิกกันเถอะแล้วแม่งก็บอกกูเลยอ่ะไม่ฟังเหี้ยอะไรเลยอ่ะ อ้าวแล้วไปทำอีท่าไหนอ่ะ กูก็แค่ออกไปเที่ยวทุกวันน่ะพาสาวมาบ้านบ้างบางวันนะ แล้วก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านแค่นั้นเองอ่ะ อ้าวแล้วงานอะไรได้ทำไหม เอ๊ะก็กูโดนไล่ออกไอ้เวรหัวหน้าบอกกูเอาแต่เที่ยวไม่ยอมไปอะไรให้งานทุย ไม่มีใครเข้าใจกูเลยว่ะเหี้ย อ๋อ ไอ้เหี้ยกูให้มึงสองคำเลยเพื่อน ไอ้ควาย เอ้าเหี้ย